สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนผู้ไทยเจ๊ตังพารวยนะคะ วันนี้นะคะ พา FC มาติดตามตัวเลขแนวทางกับอาจารย์กว้างนะคะ
เพื่อนเอื้อทุกที่พ่อใหญ่สบายอยู่กับพ่อใหญ่ว่าพ่อใหญ่สบายว่าแกแก่บาอ้อมบ้านเลยว่าที่ว่าบ่มีหา
เลขไม่เคยหลุดไม่เคยพลาดนะคะ ตัวใดบ่หลุดบ่พลาดเดี๋ยวลองไปติดตามรับชมรับฟังนำกันนะคะ
ไม่ตรงกัน
ขอน้ำตาล
เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับทางเพจทางช่องด้วยนะคะ
กราบนมัสการครับ
กราบนมัสการค่
พระอาจารย์
นมัสการครับพระ
ะ
อ่าเจริญพรเจริญสุขว่า
อาจารย์
มาตามโค้งสุดท้าย
จังได โอ้สุดท้ายติ
ครับ
สุดท้ายมันสิมีหยังล่ะบัดนี้โค้งสุดท้ายก็
อัน สาม
สามตัวก็
สามตัวบนนี่
ให้ไปแล้วเนาะ
ให้ไปแล้วครับ
มันมีตัวใดเนี่ยครับ
มาเอาโค้งสุดท้าย
FC มาใหม่ไหมครับอาจารย์
ขอ
สามตัวก็มี
ชุดแรกสามตัว
เก้าพอเก้าศูนย์ห้า
เก้าศูนย์ห้า
อืม
วันนี้ปล่อยหมด
คลิปสุดท้ายแล้วเนาะ
ครับ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายนะครับ
มือนี้ปล่อยสองตัว สองตัว
ที่ว่าเลขพระอาจารย์แม่นๆนะครับเลขตัวเดียวไหมครับ ซ้ายวิ่งซ้ายรูดไหมครับ
เด็ก สายวิ่ง
งวดนี้ก็ให้วิ่งหาแล้ว
หาตัวเดียวบ่ครับ
หาคันบ่มีหาพ่อใหญ่สวัยเราว่าสิแก้ผ้าแล่นอ้อมบ้านเนี่ย
ครับ
งวดนี้
มั่นใจเนาะครับเนาะ
อ๋อเด็กอาจารย์บ่เคยพลาดเดะล่ะ
ครับ
อาจารย์ปล่อยออกก่อนตั้งแต่ต้นมาเลยเด้
ออก ออกก่อนหมู่เลยแหละ
วิ่ง วิ่งไม่มี
ครับ
วิ่งหา
พลาด
วิ่งบ่เคยพลาดจักเที่ยดอก
เต็มลำกระเทียด
เต็มลำกระเทียดสู้สู้งวดเด้ล่ะสายวิ่ง
ครับ
อาตมาบ่เน้นหยังอาตมาเน้นแต่เลขวิ่งซั่นเด้
ครับ
เออจับคู่บ่เสาบ่เข้าก็อย่ามัน
งวด งวดที่แล้ววิ่งสองแสนเนาะอาจารย์เนาะ
เออ
วิ่งศูนย์สองแสน
ก็ได้วิ่งศูนย์ก็ได้
พี่น้องมันก็ถืออยู่
ค่ะ
แสดงว่าผู้ใดมีตัวเด็ดตัวดีมาจับใส่เลข
เออมาจับใส่หาเลย
หาเลยบ่ครับอืม
อืม
บ่เคยพลาดแม่นบ่ครับ
บ่เคยพลาด
ครับ
เลขวิ่งตัวเดียวเด้
ครับ
เออบ่ให้ฮอดสองตัว อืมให้ตัวเดียวเลยผู้ใดมีตัวดีมากก็จับมาใส่พระอาจารย์โลด
อันนี้บนรางบ่ครับอาจารย์
เออบนล่าง
อ๋อครับ
เป็นบนล่างให้ตัวเดียว
ครับ
เน้นๆเด้งวดบางหันเพิ่นวิ่งศูนย์ก็วิ่งเป็นแสนพุ่นแล้ว <coughs> ก็เข้าอยู่เด้ล่ะ
ครับ
งวดก่อนพุ่นก็เข้าวิ่งหกเนาะแม่นบ่หกสี่โอ้หกสามอืมเข้า
ครับ
ค่ะ
สามหกงวดก่อนพุ่นก็วิ่งศูนย์แม่นบ่
ค่ะ
เบาที่เจนก็ว่าทายถ้ำที่ออกหาศูนย์สี่อะเออ
ครับ
นั่นก็ให้วิ่งศูนย์ก็ถืออีกก่อนพุ่นอีก แต่ว่ามันก็เข้าสู่งวดนะ
ครับ
โอ้มาลายแต่บัดเนี่ยเหี่ยว
เลขตัวเดียวนี่
เคยเข้าสามตัวตรงๆบ่ครับอาจารย์
อืม บ่งวดนั้นมัน
เขาโต๊ด
เขาบ่งวดออกหาศูนย์สี่เบาที่อันเบาที่แกนมาเอาอาตมาให้ศูนย์สี่ศูนย์หาเนาะมันออกหาศูนย์สี่น่ะเออ
อ๋อ มันเข้าทุกโตวอยู่
ให้สองหาง เออ
ครับ
เอาอยู่ วันนี้ก็ที่
สาม
ซื้ออีหยังก็ได้ขอให้ติดหาไว้เลขงวดนี้
ครับ
เออซื้ออะไรก็ได้
ซื้ออะไรก็ได้
ขอให้ติดห้าไว้
สองอันเดียว
ติดห้าไว้ก่อนนะคะ
อืม ติดซื้ออีหยังอ่ะ
เอาลง
แต่สายรูดเพิ่นรูดเราเด้เพิ่นเพิ่นอยู่อีหยังอยู่ภาคใต้ว่าอาจารย์ว่ารูดหาเลยเด้อว่าซั่นเด้เอารูดก็รูดตัวก็เงินหลาย
ครับ
ถึงวิ่งพร้อมอืมรูดเลยทางภาคใต้พุ่นล่ะเพิ่นเล่นเพิ่นเล่นเลขวิ่งหลาย
ครับ
อืม
มันมีเงินทุนพร้อมเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่น
กันพลาดให้รูดไว้แม่นบ่ครับ
แม่นการพลาดซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดหาไว้
ครับ
เลขงวดสีมานี่
สำหรับแนวทางสามตัวพระอาจารย์ให้เก้าศูนย์ห้า
เออ ก็
หางเดียว
ก็สามศูนย์หาเอาสองหาง
อ๋อกับสามศูนย์หาสองหางเนาะครับเนาะ
เอาสองหางสามศูนย์หาเดี๋ยวเขาจะว่าเอาให้คลิปนั้นของเบาทิพย์แกนของไอ้พ้องพ้องคือให้สามศูนย์หานำเหมือนเดิมงวดเนี่ยคือสิมาให้
ค่ะ
อืม
ให้หางเดียว
กับเปลี่ยนเปลี่ยนแต่หลักร้อยเนาะ
เปลี่ยนแต่หลักร้อย
กันพลาดนะครับเนาะ
อืมแล้วก็พระอาจารย์ก็สิเน้นให้สามหากับศูนย์หา
สองตัว
สองหางแค่นั้น
ครับ
อันนี้บน
บนเด่น
อ๋อ
เอารวดมันก็ร่วมกันไปได้มาได้ล่างบนนั่นละเออเรียกศูนย์หาก็สามหาเด้อตัวนี้มัน
สามห้า ครับ ครับ
สองตัวเน้นสามห้ากับศูนย์ห้าเท่านั้นนะคะ
กับศูนย์ห้า
เออบัดนี้ก็ค่อยเอามือเศร้านี่ เออที่ว่าให้ฟังก็วันเมียเนาะวันพระอาตมาก็ไปจุดธูปผู้เจ้าที่เพิ่นนั่นละก็ก็ขอเพิ่นว่าคันปล่อยเลขวิ่งไปคันเลขมีหายอีหลีก็จุดให้ได้วันให้ให้ได้ห้าจุดออกมาได้สองห้าหนึ่ง
ค่ะ
ครับ มีหาคือเก่า
หนึ่ง นี่เด้นี่อาจารย์ไทยรูปมานี่
ครับ
สองห้าหนึ่งอย่างงามเลยอืมคันเลขสิมีหายดีนะ
อืม
ก็ให้จุดธูปได้ บอกภูมิเจ้าที่เพิ่น
พระอาจารย์อธิษฐานแบบนั้น
ให้ให้มันได้สายวิ่งเพิ่นน่ะนะก็อืม
จุดธูปขอตัวเลขโชคลาภ
เดี๋ยวจุดธูปได้สองห้าหนึ่ง
เลขทูบเนาะพระอาจารย์เนาะ
แม่นบ่น่ะ เออเลขธูปสองห้าหนึ่ง
อ่าเป็นเลขทูบนะครับสองห้าหนึ่ง
เออสองห้าหนึ่งจังไดก็มาเที่ยละหานี่โซล่ามไว้ก็บ่อยู่ <laughs> ขาดโซขาดเลยล่ะ
ตัวครับ
<laughs> โซขาดแท้งวดนี่เต็มลำกระเทียดคือเก่าหั่นล่ะ
เป็นลำสะแทด
สู่ร่างไว้กับบ่อยู่
เออ
เอา
เป็น
หามา
โซ
แม่น้ำเหรอครับลำสะแทด
เนี่ยเกิดนั่นล่ะ
แม่น้ำ
แม่น้ำเดี๋ยวมันมัน
อ๋อครับ
โซล่ามไว้กะบอยูนะคะท่าน
ไหลลงไปฮอดมูลบ้านเบาพุ่นละ
ครับ
ผู้ชม
เด้อผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็คือผู้โชคดี
สองห้าหนึ่ง
ค่ะ เดี๋ยวค่ะ
เลขธูปได้สองหาหนึ่งอาตมาไปอธิษฐานจุดธูป
อ่ะเป็นเลขทูบนะครับสองห้าหนึ่งนะครับ
เออมื้อเช้านี่นะ
ค่ะ
มื้อเช้านี่ไปบอกภูมิเจ้าที่เพิ่นคันว่าคันสิเลขสิมีหาก็ขอให้จุดธูปได้สิปล่อยไป จุดได้251
นี่หายอีหลี
มีหาอีหลีนั่นตัว
หามาอีหลีนะคะ
จังไดก็มาหานี่
ค่ะอ่าผู้ใดเห็นคลิปนี้คือผู้โชค
อืม
ใครไม่ดูถือว่าพลาด
ดีนะคะ
พลาด
ครับ
อ๋อนี่ล่ะสโลแกนผู้ใหญ่แกนสั่งก๋วยเตี๋ยวกินโลด
ครับ
สายวิ่งสั่งก๋วยเตี๋ยวกินโลดวิ่งหา
สาธุพระอาจารย์
อืม
มาถือแข้งหัวกับเสาไฟฟ้า
บ่ถือแค่หัว กับคน
แม่น
กลับมันบ่
ก็คนนอนในโรงคันวิ่งหานี่ก็
กับคนนอนในโรง เออว่ะ
เมียก็บ่ถือแข่งผัว
ครับ
ผัวก็บ่ถือแข่งเมียคันวิ่งมีแต่ได้ก็ได้
ค่ะ
เด็กทูบกับเด็กที่พระอาจารย์บอกกับนี่จะเป็นแนวทางบนเนาะพระอาจารย์เนาะ
จ้ะ
จะมีอีกส่วนหนึ่งนะครับ จะเป็นแนวทางล่างบอกครับ
โอ้ยอย่าเอาเถอะเอาซ้ำนี่ล่ะ
โอ้เอาซ้ำนี้เลย
อืม
เอาซ้ำนี่
ครับ
เอาซ้ำนี่ล่ะโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับโอ้ครับ
โอ้
เด้อบอก FC เด้อ
ครับ ก็ให้เอาไปบนรางรถเนาะอาจารย์
ครับ
เออ ไปบนล่างโค้งสุดท้ายแล้ว
เนาะจังซั่นเนาะ
ผมสุดท้ายชุดสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
จังใด สุดท้าย
เอา
นี่ล่ะเบิ่งเอาคักๆเต็มลำกระเทียดคือเก่านั่นล่ะถ้าบ่มีสิแก้ผ้าอ้อมแล่นอ้อมบ้านว่าซั่นเด้โยมว่า
ชุด ครับ
ค่ะ
เออมัน
พ่อสวัยบอกครับ
พอสวัย
เลขเลขเลขทูบสองหาหนึ่งนี่
ว่า
ให้พี่น้องตัดให้พี่น้องนะพี่จัง
เออก็ตัดเอานั่นแหล้วเพิ่นก็นี่อยู่
ก็สิได้สองหา
เออครับ
สองหนึ่งหาหนึ่ง
เออหนึ่ง
เนาะถือว่าเป็นเลขท้ายสองตัวน้ำกระไดเนาะ
เอาเลขมงคลวันแม่ซ้ำเด้เนาะ12นี่เนาะ
ครับ
12นี่เลขมงคลน่ะก็อาตมาคันสิคันเลขหาที่ปล่อยไปก็ขอให้มันจุดได้ก็จุดได้อีหลีหาเออโดยบังเอิญคือจุดวางหั่นล่ะกูคันปล่อยให้วิ่งศูนย์แม่นบ่
ครับ
เออคันสิมีศูนย์อีหลีก็ให้จุดได้ศูนย์เออก็จุด507เออนั่นโอ้ย705วันนี้มา2
ครับ
251มันสิมีหาอีหลีตั่วผู้ใดบ่ซื้อเลขติดหาบ่ได้เงินเด้องวดนี้ FC
บุญธรรมเขียนสองตัวตัดอันสองหาหนึ่งให้เนี่ย
ก็จะเป็นสองหนึ่งหนึ่งสอง
ก็เป็นสองห้า
ครับ
สองห้าสองหนึ่งห้าสอง
สองห้าสองหนึ่งแล้วก็
เป็นวันมงคลผมนะครับเนาะสองหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
เออ
หนึ่งสอง
ก็
สองห้าห้าสอง
สองห้า
เออ52โอ้เลขงามแท้เด้เนาะ25นี่2551นี่งาม
หาเนื้อ
ซื้ออะไรก็ได้
หาเนื้ออาจารย์ให้ตั้งแต่คลิปแรกอยู่เด้
แม่นให้อยู่นั่นล่ะ
อาจารย์ให้คลิปแรกหาศูนย์หาหนึ่งเด้
เออ ไล่ไป50 51 52 53
หนึ่งหนึ่งสองสอง
อืม
แม่นบ่ไล่ไปคลิปแรก
ห้าห้าหนึ่ง
หนึ่งห้าห้า
อืม
กันหาซี่คน
หนึ่ง
เออกัน 54เออนั่นล่ะนั่นล่ะก็จุดธูปได้มันก็มาตรงกันจังซี้
นี้คลิปแรกนะ
ครับ
มันก็สิมาอีหลีตั่ว
เอา
บอกว่าคันบอกภูมิเพิ่นเนาะคันอยากเฮ็ดอยากสร้างก็ให้ จุดธูปให้มันได้ตัวนี้วะ
อ๋อบาทนี่
ถือว่าเป็นชุดสรุปโค้งสุดท้ายเนาะพระอาจารย์เนาะ
มาให้
เออ สรุปให้เลยล่ะโค้งสุดท้ายบ่มีอีกแล้วบัดนี้
ครับ
ให้พี่น้องเบิ่งเทื่อนึงนะ
อ่ะ
เป็นชุดสุดท้ายนะคะท่านผู้ชม
ไปดูพร้อมกันนะครับ
เออ
โยกกันอีกจังหน่อย
อ้าว
โอ้เลขงามแท้เนาะ
ครับ
เลขงาม
แจ้งจึงคืงนะพระอาจารย์
แม่น
แดงจริงครึ่งเดียว
คนเขียนก็เขียนงามนำบัดนี้
นั่นเขียนงามเนาะ
คนเขียนก็เขียนงาม
เขียนกับเป็นคู่เด่น
ติโอ้สาวมนตการบ่มาเนาะมนตการก็เขียนงามเด้
ครับ
ค่ะ
เออ
ฟังฟังเอาเด้อมนทการ
มนตการ
คลิปนั้นมนตการมาบอกว่าสั่งก๋วยเตี๋ยวกินโลดตัวอัน36
ตรงเป๊ะวะครับ
เป๊ะเลยเข้าเป๊ะเลยเดี๋ยว36ให้สองหางนี่เด้
ครับ ครับ
ค่ะ
อือ36 26เนาะแม่นบ่นั่นล่ะให้สองหางหนึ่งเด้คลิปไอ้งวดน่ะ
ค่ะ
เพราะว่ามั่นใจหลายนะ
งวดนั้นสั่งก๋วยเตี๋ยวกินเลย
เนี่ยสั่งก๋วยเตี๋ยวกินอันนี้ก็สิสั่งคือกันล่ะนี่
งวดนี้สั่งหยังค่ะ
สั่งลาบงัวกินเลยนี่ อันวิ่งหาน่ะซอยเสียเลย
งวดนี้ส
ซอยจูเลยเนาะ
เออช่วยจุ
ซอยจุโลดวิ่งหาซอยจุโลดกันมากสั่งซอยจุกินเลย
งวดนี้วิ่งหาซอยจูเลยบัดนี้ค่ะ
แม่นถือแท้ล่ะ วิ่งหานี่
เรียกกับว่าลายหางเนาะพระอาจารย์เนาะ
อืมคันบ่มีหานี่ก็
ครับ
บีบ บีบหำเบาที่แกนโลดคันบ่มีหา
ห่วย
ปกติปกติเราบ่เราบ่เคยแยกหลายปานนี้เด้นี่วันนี้เรา
บ่อันนี้ไปกลับเอ่อ
ครับ ให้ตัด
บุญธรรมมักจะเขียนไปกลับให้
ให้ตัดเอาครับ
อืมไป
พร้อมอะนะ
อืมไปกลับให้พ่อ
กลับให้พร้อม
บุญธรรมเขียนไปกลับให้พร้อมนี่
ครับ
เกิดสิคือกิน
มันก็เลยคือเลขหลายตัว
คือคือกินข้าวบ่มีกับนี่คือ
ที่จริงมันมีแค่สองสองห้าสองหนึ่งห้าหนึ่งแค่นั้นเอง อันนี้เพิ่นกลับให้
อืม
ค่ะ
กันพลาด
เอาหาเป็นหลักเลย เอาหาสองหาหนึ่งนี่เออแค่นั้น
ครับเน้นเน้นๆไว้
เออเน้นตัวเน้นคือหาเฮาอยู่แล้ว
ผู้ผู้ซื้อเพิ่นไปกลับเองอยู่แล้วล่ะ
เออหาหนึ่งหาสองแค่นั้นเลข
นอกจากคนบาปเนาะอาจารย์เนาะบ่กลับ
มีกรรม
คนมีกรรม
ซื้อเลขบ่กลับ
ซื้อเลขบ่กลับมีกรรมแล้วอ่ะ
ซื้อเลขบ่กลับตับแตกบ่ค่ะ
บ่
มีกรรม
คอมเมนต์มานะเลขมันถูกที่ไหนให้63ว่าซั่นมันออก
เอา
ค่ะ
36ว่าติ
อ๋อ
อ่าเขาเอิ้นว่าคนมีกรรมเด้อาจารย์
นั่นล่ะคนมีกรรม
สาธุ สาธุ สาธ
เลขก็บ่หลายดอกนี่นะไอ้สามหางนั่นไอ้สามตัวนั่นก็สองหางก็เปลี่ยนแค่หลักร้อยแค่นั้นอืมนั่นล่ะ
ุ
ครับ
คิดว่า
สาธุ
คลิปหลังก็สิได้มาอีก
ขอ FC โชคดีเนาะครับเนาะ
แม่น
ให้เพิ่นได้มาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์นะครับ
เออจ้ะบุญบุญมีแต่บุญกับบุญล่ะนี่เป็นเห็นคลิปนี้ก็คือผู้มีบุญเด้นี่
ครับ ครับ
คนบาปบ่ได้เห็นดอก <laughs> คนมีกรรมบ่ได้เห็น
ค่ะ
เห็นแต่ผู้มีบุญ
ครับผมอาจารย์ครับ
ว่า
เน้นให้จากตัวนะครับ
วงไห้บ่
วงกลมให้นะครับ
ปากกา
เอาปากกาสีน้ำเงินมาวงให้นะครับ เอาสีดำไปเลยเนาะ
สีดำก็ได้ค่ะ
ครับวงให้อาจารย์วงให้เลย
อ่ะสำหรับผู้ใดที่อยากให้
เอาแคนแคนบ่ครับ
เอาแขนๆให้พี่น้องมัน
วงให้แข็งแข็ง
อยากได้ตัว
ได้ตัดสินใจง่ายๆนะให้พี่น้องตัดสินใจง่ายๆขึ้น
แคนแคนๆเดี๋ยวให้อาจารย์เพิ่น
โอ้ยวงเองเลย
อ๋อ
วง
ครับเอาวงเลย
วงเลย วงสามหาน่ะ
วงสามหา
เอา
อ่า
สามห้า
เอาเขียนเลย
อ้าววงเลยบุญธรรม
บุญธรรมวงเลยครับ อาจารย์บอกว่าตัวไหนก็
สามหาครับ
สามห้า
สามห้า
มันใจ
วนเนี่ย
สามห้า
คักตัวนี้
วนเนี่ย
สามตัวได้ครับอาจารย์
เอา สามตัวนี่สิใส่สามห้านี่ตัวสามศูนย์ห้านี่ตัว
สามศูนย์ห้ามานำกันเนาะครับเนาะนี่เนาะ
สามศูนย์ห้าเป็นตัวเน้นนะคะท่านผู้ชม
เพราะว่าอายุอาตมาห้าสิบสามนะ
ครับ
ค่ะ
ก็สิให้ห้าสามห้านี่
อืม
อืม
แสดงว่ามีที่มา
มีที่มา
อ่ะโอเคครับ
เอาขอให้เต็มลำสะแทดคือเก่าเนาะครับเนาะพระอาจารย์
จัดไปนะครับ เต็มลำกระเทียดคือเก่าล่ะ
อ๋อลำกระแทดนะครับเนาะ
สาธุ
คือคือเก่าจังใดก็ได้ได้มาหา
ครับ
เออ ก็ไปจุดธูปขอเพิ่นมันก็มีหายดีบัด
สาธุครับ
เหมาะเจาะ
ครับ
ตรง ตรงกันหลายเหมาะเจาะเลยล่ะ อัดไปเลย
อ่าบัดนี้ก็
ค่ะ
โค้งสุดท้ายแล้วเนาะถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายกะ
อืม
อาจารย์ก็ได้เพิ่มสองตัวให้
บ่เอาซ้ำนี่บ่
จะมีแต่เอาสามตัวอันเก่าแล้วก็เลขที่จุดทูบได้แค่นั้นเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นจุดธูปได้ก็สองหาหนึ่ง
อ่ะ
นี่ล่ะแต่ว่าตัวเน้นให้ก็
FC ที่รอสองตัวอยู่ก็ไปตัดเอานะครับ
สามหาเด้อ
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้สามหานะครับ
สามห้า อืมซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดหาไว้เลขงวดนี้บ่มีขาดทุนมีแต่ได้ก็ได้กล้าลงทุนก็กล้าได้อืม
สาธุ สาธุ
สาธุสาธุ
สาธุสาธ
สาธุ
สาธุขอใหุ้โชคดีบนล่าง
สาธุ กราบอาจารย์ครับ
กราบนมัสการครับ
นมัสการค่
อ่า
นมัสการ
ะ
เจริญสุขจะ
ครับ
ตะกรุดเหล็กไหลนะคะ สามารถ add ไลน์มาได้นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 เบอร์โทร 064 396 9280 ใครที่อยากดวงดีมีโชคลาภนะคะ ดวงไม่ดีดวงตก สามารถทักแชท add ไลน์มาได้นะคะ ตะกรุดเหล็กไหลของหลวงปู่ศิลานะคะ ID Line นะคะ S เล็ก T เล็ก 3251 นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่าน ทุกไลค์ ทุกแชร์ขอให้โชคดี เฮงๆ ปังๆรวยๆ สวัสดีค่ะ。